สวัสดีค่ะแชมป์ชวนกินวันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำโรลนมชมพู"ลายวัวกันนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีไข่ไก่นะคะ เราจะมาแยกไข่ไก่ เป็นไข่แดงไข่ขาวแยกกันค่ะ เพื่อที่เราจะตีกันคนละทีนะคะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ ใส่ลงไปในไข่แดงที่เราแยกไว้ แล้วก็เติมกลิ่นวานิลาลงไปค่ะ จากนั้นเติมนมสดจืด คนเขาให้เข้ากันดีนะคะ คนให้ไข่แดง เข้ากับนมสดจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะร่อนแป้ง ใส่ไป ในตัวไข่แดงค่ะ ส่วนผสมในแป้งนะคะ เป็นของแห้งเราใส่ผงฟูลงไปได้เลย แล้วเราก็ร่อนเขารวมกัน จากนั้นคนให้เขาเข้ากันดีนะคะ จนหมดผงแป้งแล้วเราก็เติมน้ำมันถั่วเหลืองลงไป เป็นอย่างสุดท้ายแล้วเราก็คนให้เข้ากันอีกทีค่ะ เมื่อตัวแป้งเริ่มเข้ากันดีนะคะ เราก็จะพักส่วนของ ไข่แดงนี้ไว้ก่อนนะคะ เราจะมาตีไข่ขาวกันค่ะ ไข่ขาวนี้เราจะตีแยก เป็นอีก ส่วนหนึ่ง เพื่อที่เค้กจะได้ฟูเบานะคะ เราใส่ไข่ขาวลงไปตีประมาณ ฟองหยาบๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ ใส่ครีมออฟทาร์ทาลงไปค่ะ ครีมออฟทาร์ทาจะช่วยทำให้เขา ฟองไม่ยุบตัวนะคะ คงสภาพไว้ได้ดี จากนั้นเราก็เริ่มทยอยใส่น้ำตาลทรายนะคะ แบ่งใส่เป็น3เที่ยว เพื่อให้เขาละลายตัวได้ดี ไม่นอนก้นค่ะ ถ้าเราใส่ไปเลยทีเดียว เขามีสิทธิ์ที่จะนอนก้นได้แล้วก็ละลายช้า พอตีได้เป็นเนื้อครีมแบบนี้ก็คือใช้ได้ นี่คือตั้งยอดอ่อนนะคะ ส่วนของไข่ขาวก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมทั้งสองตัวนี้มาผสมรวมกัน โดยที่เราจะตักไข่ขาวลงไป ในส่วนของตัวแป้งแบ่งเป็น3เที่ยวนะคะ เพื่อที่ให้เขาเข้ากันดีค่ะ ไม่นอนก้น เวลาเราคนส่วนผสม ไข่ขาวไข่แดงรวมกัน พยายามอย่า คนสวนทางนะคะ ให้เราคนไปทางเดียวกันเพื่อที่ตัวเค้กของเราจะได้ขึ้นฟูเบา เราใช้ตะกร้อมือคนพอเข้ากันแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้พายคนด้านล่างขึ้นด้านบนอีกทีหนึ่งเพื่อให้เขาไม่นอนก้นค่ะ ถาดขนาดที่เราใช้นะคะ เราจะใช้อยู่ขนาด 38 คูณ 28 เซนโดยประมาณ ค่ะเราจะมาตักแบ่งเนื้อเค้กกันนะคะ เพื่อที่เราจะทำลายวัวสีชมพู เราใช้สีแดงหยดใส่ลงไปประมาณ 2 หยดนะคะ ลงในแป้งที่เราตักแบ่งใส่ถุงร้อนแล้วเราก็จะนวดเขาให้เข้ากันดี สีที่เราต้องการได้ก็คือสีชมพูนะคะ พอเรานวดเขาเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเรามัดปากถุงแล้วเราก็ตัดปลายถุงร้อน แล้วก็บีบเป็นลายวัวค่ะ ลายวัวก็จะลักษณะคล้ายๆก้อนเมฆนะคะ เพื่อนๆจินตนาการได้เลย บีบเขาให้เต็มถาดเลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเทแป้งทับอีกทีนึงค่ะ ส่วนแป้งที่เราบีบตรงนี้เดี๋ยวเราจะนำเข้าไปอบประมาณ 1-2 นาทีนะคะ เพื่อที่ให้แป้งเขาเซตตัวขึ้นมาหน่อยนึงค่ะ เวลาเราเทตัวแป้งสีขาวทับเขาจะได้ไม่เละติดกัน แต่ถ้าเราอบไปก่อนให้เขาเซตตัวเขาก็ลายจะออกมาสวยงามค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆก็อย่าอบให้เขาสุกจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเวลาเราแกะออกมาเขาจะไม่ติดกันค่ะ ก็จะทำให้เราม้วนเขาลำบากขึ้นนะคะ ค่ะ เมื่อเรานำเข้าเตาอบเอาออกมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคว่ำเขาบนตะแกรง แล้วเราก็จะแกะกระดาษออกนะคะ ผึ่งเขาให้เย็นเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาผสมครีมนมสดกันนะคะ ใส่เป็นสีชมพูค่ะ ใช้สีแดงหยดไปประมาณ 2-3 หยดนะคะ พอเราผสมได้สีชมพู เราก็นำมาปาดที่ตัวของโรลที่เราจะทำกันนะคะ ตัวที่เราจะม้วนด้านในนะคะ เราต้องปาดให้เขาหนากว่า เพราะว่าเวลาเราม้วนเขาจะได้ไม่เป็นโพรงนะคะ แล้วเราก็พยายามกดให้เขาแน่น แล้วเราก็ม้วนเขาให้สุดเลยค่ะ ก็จะนำเขาไปแช่ในตู้เย็นนะคะ ช่องแช่ธรรมดาหรือช่องฟรีซก็ได้ค่ะ แล้วเราก็นำเขาออกมาตัดนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ